มื้อนี้สาวยุสิพาพี่น้องมาหมักดินแล้ว
ด้านข้างสาวอยู่เนี่ยก็จะเป็นแปลงผัก
ดินทรายก็เป็นดินทรายขี้เป็ดค่ะ นี่ค่ะเหลืองๆเป็นดินทรายขี้เป็ดเลย <laughs> ใส่แล้วก็อย่าใส่หลายเกินไปรถสุกเฮามันเมาเหล้าเพิ่นว่า <laughs> บ่ต่ำว่าค่อยสู้ชีวิตกันไปนี่ล่ะเนาะนี่ก็ลอกนึงค่ะขุดออกมาได้บู๊กองบักใหญ่นึงอุ้ยขี้เพิ่นขี้งัวก็ได้หลายพอรู้พะงาน
สู้
ใส่ เอ้าเพิ่นว่าเพิ่นสิเขียนให้บัดนี้กลายเป็นว่าสาวยูยู่เองเพิ่นว่าเอ้านี่ว่าเพิ่นเฮ็ดโซ่สาวพุ่นน่ะเบ้ยทำเป็นยกรถสุก พุ่นน่ะคักหลายเล่นไปนำเฮ็ดไปนำเบิ่งแหน่ที่สาวอยู่ว่ารถสุกสาวอยู่มันสู้ชีวิตเบิ่งแหน่สาวอยู่เอาลวดมัดไว้เอาเด้อค่ะพี่น้องล้อมันก็ได้ก็สู้ชีวิตคักอีหลี เข็นไปเข็นไปโอ้ย อยากซอยพอแห้งพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากเฮ็ดเวียกซอยไว้ซ้ำนี่เนาะ แล้วเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เริ่มสิมืดแล้วค่ะนี่ก็เป็นการผสมดินของบ่าวต้อมค่ะนี่ล่ะค่ะเฮาก็ผสมกันแบบนี้เด้อมากินข้าวแลงนำกันค่ะพี่น้อง ยามบ่อิ่ม นี่แหละเนาะค่ะความสุขของคนเฮาอยู่ที่เฮาเลือกถ้าเฮาเลือกอยู่ใกล้มันเฮาก็ได้มีความสุขกับมันถ้าเฮาเลือกอยู่ไกลเฮาก็บ่ได้อยู่ใกล้ความสุข ตอนนี้บ่าวต้อมเพิ่นก็กำลังสิผสมต่อก็จะเริ่มเช็คดินกำดินเบิ่งแล้วดินล้วนซุยแล้วบ่าวต้อมว่าได้แล้วว่าซั่น อ้าวก็ขนซอยกัน
เวลาหดน้ำเนี่ยเฮาต้องหดให้เปียกหุ้มให้ทั่วเลย คนงาน
เฮ็ดดีบ่ครับเจครับเฮ็ดดีบ่
เฮ็ดดีค่ะคนงาน
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวอยู่สิพาพี่น้องมาหมักดินแล้วได้ฤกษ์ได้ยามแล้วค่ะพี่น้องบ่าวต้อมเพิ่นผสมดินให้สาวอยู่แล้ววันนี้สาวอยู่กับขนมาใส่แปลงอิฐบล็อกของสาวอยู่จะเฮ็ดไว้นี่ล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> เทื่อสิได้ฤกษ์งามยามดีนะคะเป็นตาอยากหัวคักตอนแรกว่าสิได้ขายผักใส่สงกรานต์เลื่อนเวลาหมักดินมาเรื่อยๆย้อนเวียกในสวนหลายๆท่านี้ก็เลยสิได้พุ่นละหลังสงกรานต์พุ่นละเนาะ
จ้าพี่น้องด้านข้างสาวอยู่เนี่ยก็จะเป็นแปลงผัก ที่สาวอยู่เฮ็ดด้วยอิฐบล็อกนะคะ จะอยู่ก็จะขนดินที่บ่าวต้อมเพิ่นผสมไว้แล้วนะคะ
นี่เฮาก็จะใส่วัสดุที่เฮามีอยู่ในสวนค่ะพี่น้องขี้งัวเฮาก็เลี้ยงเฮาก็ได้ขี้มันแกบเฮาสีข้าวเฮาก็ได้แกบส่วนดินที่บ่าวต้อมกำลังขุดอยู่นี่สายุก็เอามาตอนถมที่แยกไว้กองนึงเฮาบ่ได้ให้เพิ่นเกรดให้เนาะค่ะเอาไว้เพื่อที่จะผสมดินปลูกนี่ล่ะค่ะพี่น้องดินทรายก็เป็นดินทรายขี้เป็ดค่ะแถวบ้านสาวอยู่เพิ่นขุดขายมีแต่ดินทรายแบบนี้ค่ะนี่ค่ะเหลืองๆเป็นดินทรายขี้เป็ดเลย <laughs> ดินหยังค่ะผสมได้เนาะค่ะพี่น้องขอแค่ให้เฮาเดี๋ยวเอามาปรุงเอา ใส่ส่วนผสมปรุงดินเอาก็ปลูกได้คือเก่าเนาะ นี่อันนี้ก็จะเป็นดิน เอ้ยเป็นดินพุ่นนะอันนี้ก็จะเป็นขี้แกบค่ะพี่น้อง เป็นขี้แกบกองบู๊ว่ามันคอนโดนี่ล่ะค่ะส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งของสาวอยู่ค่ะสาวอยู่ก็จะขนขี้แกบไปใส่เลย ขี้แกบก็หลายอยู่ค่ะพี่น้องใส่บ่อึดบัดเนี่ยสีขาวแล้วก็กองอยู่หม้องนี้ล่ะพอสาวอยู่กลับมานี่ล่ะขี้แกบพอสิเบิดพุ่นว่าพ่อว่า เริ่มขนขี้แกบไปใส่แล้ว คนงานสาวยุ คนงานคนนี้ก็ดูๆ เด้อค่ะพี่น้อง บ่ดูบ่ได้เด้ เดี๋ยวสิบ่มีค่าจ้าง ข้าวเช้าเที่ยงแลงก็สิบ่ได้กินเด้นี่ ถ้าบ่ดูนี่ เพิ่นเด้ พู้น รถซุกนี่ก็ โอ้ย สู้ชีวิตคัก รถซุกสาวยุนี่ เป็นตาพังก็บ่พังจักเทื่อ <laughs> เพิ่นก็ยังสู้ชีวิตมานำกันอยู่ เข็นอิหยังบ่ได้หนักๆ ก็คือจั่งอีแมลแปะๆ ไปว่าเพิ่นสิแปะออก ก็ยังใส่ได้คือเก่าอยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> ชีวิตที่ดีที่สุด คือการเป็นคนธรรมดาที่มีความสุขที่สุด พออยู่พอกิน มันก็สุขดีอยู่แล้ว บ่ต้องหวือหวา บ่ต้องยิ่งใหญ่ บ่ต้องย้านไผมาทำร้าย การเป็นคนธรรมดามันก็สุขดีนะ พอใจบ่อยากได้ มันก็สุขแล้วล่ะ แค่ใดแค่นั้น บ่ไหวก็พัก ถ้าไหวก็ไปต่อ บ่คิดหลาย บ่ทุกข์ ไปกับมัน แค่เฮ็ดซุมื้อนี้ให้ดีที่สุด ตามวันและเวลาของเฮาที่เหลืออยู่ นี่ก็จะเป็นเครื่องจักร บุ้ย เครื่องจักรเพิ่นเนาะ สาวยุว่า คิดได้จั่งใด นี่ก็จะเป็นเครื่องจักรที่ผลิตปุ๋ยให้สาวยุใช้ในสวนค่ะพี่น้อง บุ้ย พู้นน่ะ เครื่องจักรเฮาผลิตออกมาได้บักหลายหนึ่งค่ะพี่น้อง สาวยุสิแบ่งเป็นสี่ล็อกค่ะ
เป็นไงเฒ่า เมื่อยบ่
ไม่น่าถามเลย
ขุดไปทีละล็อกละล็อกค่ะพี่น้อง ขี้งัว บ่าวต้อมเพิ่นก็ โอ้ย ขุดออกมาแล้ว นี่แค่ล็อกเดียวเด้อค่ะพี่น้องที่ขุดเห็นกองอยู่ตรงนี้ นี่ล่ะค่ะ เฮาก็จะเอาขี้งัวไปใส่ไปผสมเป็นอีกส่วนหนึ่งค่ะ ส่วนผสมที่สาวยุใส่ก็จะมีดินหนึ่งส่วน แกลบดิบสามส่วน แล้วก็ขี้งัวสามส่วนเด้อค่ะพี่น้อง ตอนนี้บ่าวต้อมก็กำลังขนขี้งัวอยู่ ระหว่างขน โอ้ย บักกระจกก็สู้ชีวิตคักจนว่า ข่อยพอแล้ว ข่อยพอแล้ว หลุดออกจากด้ามเสย ว่าซั่น บ่าวต้อมว่า
พอปานกันเอาโลดกับคน
คนเป็นจั่งใด
คนก็พอกระเทิน คนก็พอกระเทิน บักจกก็พอกระเทิน
คนก็สู้ บักกระจกก็สู้ รถซุกก็สู้ชีวิต <laughs> คักหลายนะ เฮ็ดไปนำก็หัวขวัญเจ้าของไปนำ เพิ่นว่า บ่าวต้อมเพิ่นว่า พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าวต้อมเพิ่นก็จะขนต่อไปเรื่อยๆ ค่ะ ก็จะเฮ็ดซอยกันนี่ล่ะค่ะ ถ้าบ่าวต้อมเพิ่นเมื่อย เฮาก็ค่อยๆ เฮ็ดกันไป เมื่อยก็พักค่ะพี่น้อง ซอยกันเนาะค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศยามมื้อแลงแล้วค่ะ บ่มีแดดแล้ว บ่าวต้อมเพิ่นว่า เอาไปตาเจ้าเด้อ บาดนี้ข่อยเมื่อยแล้ว เพิ่นว่า เดี๋ยวให้ข่อยพักแหน่ เพิ่นว่า เพราะเพิ่นว่าแนวนั้นล่ะ สาวยุก็เลยว่า มา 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 เดี๋ยวสาวยุสิขนซอย ว่าซั่น สาวยุก็จะเป็นคนตักใส่รถ เจ้าอย่าตักใส่หลายเด้อล่ะ เพิ่นว่า เอา ข้อยสิเป็นผู้ซุกรถซุกให้ละกัน ให้เจ้าเป็นผู้ตัก เพิ่นว่า บ่าวต้อมว่า พอตักใส่แล้วก็อย่าใส่หลายเกินไป รถซุกเฮามันเมาเหล้า เพิ่นว่า <laughs> บ่าวต้อมว่า อ่ะ ค่อยสู้ชีวิตกันไปนี่ล่ะเนาะ นี่ก็ล็อกหนึ่งค่ะ ขุดออกมาได้ บู๊ย กองบักใหญ่หนึ่ง หลายกว่าดินกองหนึ่งพุ้นเด้อค่ะพี่น้อง บู๊ย ขี้เพิ่น ขี้งัวก็ได้หลายพะโล้พะงาน มันบ่ได้ตักออกคู่มื้อเนาะค่ะ เฮาสะสมไว้แล้วเฮามาตักออกปีละเทื่อ เอาไว้ถ้าใส่ไร่ใส่นาค่ะพี่น้อง
สู้ๆ
สาวยุกลับมาบ้านรอบนี้สาวยุก็เลยแบ่งมาไว้ถ้าเป็นปลูกผักแล้วก็หมักดินค่ะ นี่บักต้นน้อยๆนี่ละขี้มันกองพะเนินอยู่นี่นี่ละบักนี่ละ กินหญ้าอิ่มแล้วก็พูนแนมหน้าสะลอสะแล เอาเพิ่นว่าเพิ่นสิเข็นให้บัดนี้กลายเป็นว่าสาวยุยู่เองเพิ่นว่าเอาเจ้ายู่ไปเด้อเพิ่นว่าคันเจ้าเมื่อยก็เปลี่ยนตากันละกันเพิ่นว่าพอยู่มาฮอดแล้วพวกเด้สิให้สาวยุดึงขึ้นเทิงๆสาวยุว่าโอ๊ยดึงบ่ได้ดอกเด้อซั่นข้อยยู่มาให้แล้วเจ้ามาดึงเพิ่นว่าเพิ่นก็สิอวยแล้วว่านี่อวยท้ายรถเก๋งเพิ่นน่ะดึงขึ้นไปเทเทิงๆเลยค่ะพี่น้องมันจั่งสิผสมง่ายเพิ่นว่าเอาเทไปเลยก็สิดำเลยนะ ถอยหลังมาแล้วเพิ่นก็สิดำสิยกเลยเด้เพิ่นเนี่ยพูดพูดพูดปานนี้เราบอกว่าเมื่อยเฮ็ดซอยข่อยแหน่เพิ่นว่าอยากโซ่เมียเด้อย่างนี้ว่าเพิ่นเฮ็ดโซ่สาวพุ่นน่ะเบ้ยทำเป็นยกรถสูบ พุ่นน่ะคักหลายเล่นไปนำเฮ็ดไปนำพี่น้องเอ้ยจักสิว่าเบิ่งแหน่ที่สาวอยู่ว่ารถสุกสาวอยู่มันสู้ชีวิตเบิ่งแหน่สาวอยู่เอาลวดมัดไว้เอาเด้อค่ะพี่น้องล้อมันก็ได้ก็สู้ชีวิตคักอีหลี
นะน้องดินน้องดินก็อย่าเอาเยอะสิลูก พอแล้วแค่นั้นแหละมันเยอะ โอ้ย จะเป็นอยากเฮ็ดน้ำเนาะมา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  พอแล้วเก่งเก่งเก่งพอแล้วพอแล้วไปไปพอแล้วไป โอ้ย เดี๋ยวรถมาค่อยเอาไหมลูก โอ้ย มันดูเถอะเนาะ พอแล้วพอแล้วป้าแม่ช่วยมา มาแม่
ก็มีอีกตะกร้าสี
โอ้ยแม่มาช่วยกันคนละข้างมาแม่เอาคนเดียวไม่ได้มันหนัก ที่แม่สิซอยกับบ่ให้แม่ซอยบังแหน่
แม่ซอยแล้วลิจะเอาตะกร้าสีดำ
จะแม่นอยากซอยพ่อกับแม่แท้เนาะบัดทายใหญ่เป็นบ่าวขึ้นมานี่บ่ซอยนี่มึงนะ พูน ขนใส่จนว่าหนักเกิน
เกินไปเดี๋ยวรถซุกจะพัง
พ่อต้อมน่ะขนน้องดินน่ะขนใส่ให้พ่อต้อมเยอะเกิน รถซุกเราอ่ะมันรถซุกสู้ชีวิตนะลูกบอกมันสู้ชีวิตแห้งเดี๋ยวได้รถซุกเข้าหน่อยเห็นบ่ลูก ล้อมันไปเลยเลยนั่น โอ้ยจะมันอยากซอยคัก เอา ซอยเฮ็ดเวียกใครก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่เบิดมืออยู่ดอกเนาะ เอา <laughs>
มาเดี๋ยวพ่อทำเอง
คันเพิ่นเมื่อยเพิ่นก็สิเศร้าเองเพิ่นดอกเนาะ
ไปยู้ข้างหลังไปยู้ข้างหลัง
เออนั่นแหละไปให้ช่วยสักอย่างใดอย่างหนึ่ง เอาเร็วๆไปเขตเอา
โอเค
พ่อไปคนเดียวไม่ได้น้องดินต้องพักเร็ว เข็นไปเข็นไปโอ้ยอยากซอยพอแห้งพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นอยากเฮ็ดเวียกซอยไว้ซ้ำนี่เนาะ เล่นไปนำเฮ็ดไปนำพี่น้องเอ้ยบางพุ่นความม่วนของเพิ่น ใครก็เพิ่นนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่เบิดมื้ออยู่เนาะพี่น้อง
Okay.
สาวอยู่ว่าก็ให้เพิ่นซอยเพิ่นเมื่อยเพิ่นก็จะเซาของเพิ่นเองเล่นแหน่เฮ็ดแหน่ตามภาษาเพิ่นล่ะค่ะพี่น้อง
บ่ดราม่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะสิว่าใส่ลูก ลูกบ่ทันได้ใหญ่อยู่ใส่
ไม่อยู่
บ่ดอกค่ะสาวอยู่บ่คิดจั่งซั้นค่ะพี่น้อง
แม่อยู่
ครับอะไรลูก
เมื่อกี้นินแสดงอ่ะนินล้มตรงนั้น เลย
ใช่ไหมอู้แสดงอู้ยพูดว่าแสดงตัวเองล้มจริงหรือเปล่า
บางส่วนแนวใด บ่ม่วนมัน
บ่ได้ซอยอย่างหนึ่งก็สิเฮ็ดอย่างหนึ่ง เพิ่นรู้เดะว่าพ่อกับแม่เฮ็ดหยัง อันนี้บ่ได้บอกยาก เพิ่นก็สิรู้ เพิ่นก็สิแล่นเฮ็ดของเพิ่นเอง พ่อบ่ให้ขนทางพู้น เพิ่นก็ไปได้คาดแล่นมา น้องดินสิกวาดลงซอยพ่อ อันนี้พ่อก็สิขุดผสม เพิ่นว่ารู้ดีรู้ดีเดะ บางเทื่อก็ได้เพิ่นฉลาด ก็สิเอาคาดมากวาดกวาดลงให้พ่อ พ่อจั่งสิขุดง่าย เพิ่นว่าความคิดของเพิ่น เพิ่นคิดเองเว้าเอง แล้วก็หาแล่นเฮ็ดเองค่ะพี่น้อง เราก็จะเริ่มขนไปเรื่อยๆค่ะ เราก็บ่ได้ผสมไกลแรงค่ะ คอกงัวกับหม้องเราผสมดิน แล้วก็หม้องแปลงผักก็บ่ได้ไกลกันแรงค่ะ
ดำเลย
หลายคนมัวแต่แนมหาแต่บ่เคยแนมเห็น หลายคนต่างรู้จักแต่บ่เคยรู้จริง หลายคนอาจปล่อยมือแต่ใจบ่ยอมที่ปล่อยวาง อิหยังที่บ่มีความพอดีก็หาเหตุผลให้มันลงตัวแล้วชีวิตก็จะสุขขึ้น
แล้วเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เริ่มสิมืดแล้วค่ะ นี่ก็เป็นการผสมดินของบ่าวต้อมค่ะ นี่ล่ะค่ะ เราก็ผสมกันแบบนี้ แบบบ้านๆเรานี่ล่ะค่ะ เราบ่มีเครื่องจักร ข้างล่างสุดสาวอยู่ก็จะเอาเป็นดิน1ส่วน แล้วก็ชั้นที่2ต่อมาก็จะเป็นแกลบ3ส่วน แล้วก็ข้างบนสุดก็จะเป็นขี้งัว3ส่วน แล้วบ่าวต้อมก็จะเอาบักกระจกขุดผสมกันไปแบบนี้ล่ะค่ะ ขุดไล่ๆๆๆลงมาผสมกัน <laughs> บรรยากาศก็จะเริ่มมืดลงมืดลงแล้วเนาะค่ะ แล้วถ้าเราบ่เฮ็ดงานยามกลางคืน เราก็สิได้เฮ็ดแค่ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลง ยามมื้อเช้าเราก็มีเวียกอย่างอื่นเฮ็ด เราก็บ่ได้เฮ็ดค่ะ ก็เลยต้องมาเฮ็ดยามมื้อแลง เฮ็ดยามมื้อแลงก็บ่ได้ดึกแรงดอกค่ะพี่น้อง เราเฮ็ดส่ำเราเฮ็ดไหวเนาะค่ะ นี่ไต่ไฟเฮ็ดเลย <laughs> ผสมแล้วก็จะแล้วดอก บ่าวต้อมว่าเดี๋ยวมื้ออื่นเราก็จั่งมาขนเอา บ่าวต้อมเพิ่นว่า นี่ เพิ่นก็จะมากำเบิ่งว่าส่วนผสมเพิ่นมันได้บ่ ดินหลายบ่ เราบ่อยากเอาดินหลายค่ะพี่น้อง นี่ก็เพิ่นก็กำเบิ่งเรื่อยๆว่าถ้าดินมันหลายหลายเราสิขนย้ายยากบ่ เพิ่นว่า บ่ สาวอยู่อะบอกบ่าวต้อมว่าบ่อยากได้ดินหลาย บ่าวต้อมเพิ่นก็เลยลองกำเบิ่งว่าดินหลายบ่ นี่ค่ะ ก็ขุดผสมไปจั่งซี้เรื่อยๆล่ะค่ะพี่น้อง ผสมผสมไปเรื่อยๆให้ดินให้แกบให้ขี้ฝุ่นเขาเข้ากัน สาวอยู่ก็เฮ็ดกับข้าวแล้วล่ะค่ะ ระหว่างที่บ่าวต้อมเพิ่นผสมอยู่ล่ะ สาวอยู่ก็เลยเฮ็ดกับข้าวท่าเพิ่นค่ะพี่น้อง มาเด้อมากินข้าวแลงนำกันค่ะพี่น้อง ยามบ่อิ่ม
นี่แหละเนาะค่ะ ความสุขของคนเราอยู่ที่เราเลือก ถ้าเราเลือกอยู่ใกล้มัน เราก็ได้มีความสุขกับมัน ถ้าเราเลือกอยู่ไกล เราก็บ่ได้อยู่ใกล้ความสุข กินกับหยังก็แซ่บ บ่ต้องมีหลวงหลาย มีแค่น้อยน้อยก็แซ่บคือกัน
ตื่นเช้ามาก็เป็นของอีกมื้อใหม่มาละค่ะ ตอนนี้ก็เป็นตอนยามมื้อแลงคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ยามกลางเว็นเฮ็ดบ่ได้ ยามมื้อเช้าก็เฮ็ดเวียกอย่างอื่นเนาะค่ะ ตอนนี้บ่าวต้อมเพิ่นก็กำลังสิผสมต่อ พอเอาบักกะจกขุดลงมาผสมผสมกันแล้ว บ่าวต้อมเพิ่นก็จะเอาพลั่วเนี่ยค่ะ ตักโยนขึ้นไปแบบนี้อีกคือเก่าค่ะ ให้มันเป็นกองกองเดียวกัน ให้มันเบิด แล้วบาดนี้สาวยุก็จะขนไปใส่แปลงผักค่ะพี่น้อง แปลงอิฐบล็อกที่สาวยุเฮ็ดไว้ล่ะค่ะ นี่ แล้วบ่าวต้อมก็จะเริ่มเช็คดิน กำดินเบิ่งแล้ว ดินร่วนซุยแล้ว บ่าวต้อมว่าได้แล้วว่าซั่น เดี๋ยวเฮาก็จะเริ่มขนดินเลยเนาะ ได้แล้วเนี่ย เบิ่งติละจะว่าโอเคละบ่ เพิ่นว่า บ่าวต้อมว่า สาวยุก็เลยว่า อ่ะ พอแล้วแล้วก็ขนดินได้เลยว่าซั่น บ่าวต้อมเพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวข้อยจะย่างไปเบิ่งบล็อกก่อนเด้อ ว่าเฮาจะขนมาใส่ล็อกใดก่อน ข้อยว่าเอาล็อกนี้ล่ะก่อน ล็อกแรกเลย เพิ่นว่า ก็เลยว่า อ่ะ ตกลงกันว่าเอาล็อกนี้ก็ได้ว่าซั่น ก็เลยพากันเริ่มเลยค่ะพี่น้อง นี่ล่ะบล็อกที่สาวยุจะขนดินมาใส่ ที่ผสมไว้เป็นกองๆ ดินที่เห็นอยู่เนี่ย ก็เดี๋ยวลองเบิ่งว่ามันจะได้เบิดทุกล็อกบ่ ถ้าบ่ได้ก็เดี๋ยวค่อยผสมใหม่เพิ่มอีกเทื่อนึง สาวยุก็ได้พลั่วตักดินใส่เข่งถ่าบ่าวต้อมเพื่อที่จะหิ้วกันไปค่ะ รถซุกใส่บ่ได้ละค่ะ รถซุกมันห่างแล้ว <laughs> เพิ่นมรณาไปแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว เนี่ยที่สาวยุยืนอยู่นั่นล่ะค่ะพี่น้อง สาวยุก็เลยว่า เออ เดี๋ยวจะขนมาใส่หม่องนี้ก่อน ก็พากันหิ้วมาเลย หิ้วมาใส่ทีละเข่งละเข่งเอาเนี่ยล่ะค่ะ เทเทเทไปจนเบิดเลย เฮาก็เบิ่งเอาว่ามันได้ส่ำใด เต็มส่ำใดเนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่รู้ว่ากองนี้จะได้จักแถว เดี๋ยวลองเบิ่งกัน ตอนที่กำลังขนอยู่บักน้อยๆ นี่หายพี่น้อง สาวยุก็คิดว่ามันเพิ่นหายไปไสน้องดิน เพิ่นไปหาปุ้งกี๋ที่เพิ่นตักขี้งัวซอยพ่อ สาวยุก็ว่า เออ เพิ่นคือขี้คร้านแล้วล่ะ คือเพิ่นไปแล่นเล่นทางอื่นแล้วว่าซั่น ที่แท้เพิ่นไปได้ปุ้งกี๋มา ปุ้งกี๋ เพิ่นกำลังสิขน แม่บอกว่าอย่าขน เพิ่นก็อยากขน แม่บ่ให้ขน ก็แล่นไปหาแนวที่เพิ่นสิขนเอง หาเอง เฮ็ดเอง ยกเอง ถ้าเพิ่นเมื่อยเพิ่นก็คงสิเซาเองล่ะ สาวยุว่า อ้าว ก็ขนซอยกัน แม่บอกว่าอย่าขน อย่าขน ก็ยังขนอยู่ ย้านเพิ่นเมื่อย ยามมื้อแลงมาก็ว่ามันสลบละ เล่นหลาย ขนหลาย อยากเฮ็ดเวียกซอยพ่อกับแม่ อ้าว ขนก็ขน แม่ว่า เพิ่นก็ขนของเพิ่นได้หลายเติบอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ก็พากันขนแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้สามแถวค่ะ คนที่จะมีชีวิตอยู่รอดได้ บ่แม่นคนที่เก่งที่สุด และก็บ่แม่นคนที่ฉลาดที่สุด แต่เป็นคนที่ปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงได้ต่างหาก ชีวิตสอนให้รู้จักความบ่แน่นอน ชีวิตสอนให้รู้จักความสุขก็ต้องมีความสุข สอนให้มีสติกับสิ่งที่เฮ็ดอยู่กับปัจจุบัน สอนให้รู้จักการท่า เพราะบ่มีอิหยังได้ดังใจซุอย่าง
จ้า หลังจากที่บ่าวต้อมได้ผสมดิน แล้วสาวยุก็ได้ขนไปใส่แปลงผักเรียบร้อยแล้วค่ะ บัดนี้สาวยุก็จะพาพี่น้องมาเอาน้ำหมักที่สาวยุได้หมักไว้พร้อมใช้งานแล้วค่ะ ถังนี้จะเป็นไตรโคเดอร์มาแบบน้ำค่ะ ที่สาวยุได้ผสมไว้แล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวสาวยุจะเอาไปหดดินเพื่อหมักไว้ อ่ะ ว้าว แน่นๆ นี่เลย ไตรโคเดอร์มาแบบน้ำที่สาวอยู่ลงวิธีเฮ็ดสู่พี่น้องเบิ่งแล้วเนาะค่ะว่าเฮ็ดแบบใด และสาวอยู่ก็เอามาเฮ็ดเป็นแบบน้ำไว้เดี๋ยวคนก่อนไตรโคเดอร์มานี่จะซอยเกี่ยวกับพวกรากเน่าโคนเน่า แล้วก็ซอยการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยได้ดีค่ะ หอมค่ะพี่น้อง หอม
ให้ดมดูหน่อย
หอมนะน้องดินลูก
หอม
ใช่ น้ำเขาก็จะเป็นสีนี่นะคะ เป็นสีกากน้ำตาลค่ะเพราะว่าสายุ
แต่ว่ามันหอมนิดนึงนะ
ตัวป่วนสายุเดี๋ยวเอากากน้ำตาลผสมครับ เขาก็เลยเป็นสีนี้นะคะ ก็พอแล้ว เดี๋ยวมาเอาอีกถังหนึ่งถังนี้จะเป็นน้ำหมักจุลินทรีย์จาวปวกที่สาวอยู่ได้ลงวิธีเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้วเนาะค่ะ เปิดกันเลย
ไหนขอลองดมดูหน่อยอ่ะ
นี่โอ้ยตัวป่วนก็อยากเบิ่งนั่น
แม่ว่าทำไมมันหอมจังอ่ะ
ใช่ไหม
กินนิดนึง
นี่ กลิ่นเขาจะเหมือนข้าวหมากเด้อค่ะพี่น้อง จะมีกลิ่นออกรสชาติเปรี้ยวแล้วก็หมักข้าวเนาะค่ะ
โคตี
เพราะว่าเฮาใส่ข้าวในการหมักเนาะค่ะพี่น้อง จุลินทรีย์จาวปวกน่ะเขาจะไปซอยย่อยสลาย พวกอินทรีย์วัตถุต่างๆที่อยู่ในดินค่ะพี่น้อง ย่อยสลายเสร็จแล้วก็จะปลดปล่อยออกมาเป็นธาตุอาหารให้ต้นไม้เฮาได้กิน แล้วก็เติบโตได้ไวขึ้นนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปใส่งานเลยสายุก็จะตักผสมกันเลยค่ะ กับไตรโคเดอร์มาแบบน้ำค่ะ เขาจะไปผสมแล้วก็ใส่งานได้เลย น้ำเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นสีออกเหลืองๆคือสีน้ำเขามาเท่านี้นะคะพี่น้อง นี่สายุก็จะเอาผสมกันเลย
เอาผสมกันแล้วมันจะเป็นสีอะไรอ่ะ
เพราะว่าจุลินทรีย์เพิ่นก็จะไปทำงานของเพิ่นเองนะคะเขาจะไปผสมน้ำเอา ผสมน้ำแล้วก็หดเลย ค่ะ โอเคไปพอแล้ว เอาขันไปนำไปตักนั่น จ้าพี่น้อง หลังจากที่สาวอยู่ได้ผสมดิน แล้วก็ขนมาใส่แปลงผักอิฐบล็อกของสาวอยู่ที่ได้เฮ็ดไว้แล้วเนาะค่ะด้านนี้สาวอยู่ก็จะให้คนงานเพิ่น รดน้ำค่ะ เอาน้ำเนี่ยหดให้เปียกๆเลยคนงานเร็วๆเด้อ หดดีๆเฮ็ดดีๆ ใส่น้ำเนี่ย
ครับ
สาวอยู่ <laughs> เวลาหดน้ำเนี่ยเฮาต้องหดให้เปียกเปียกเลยเด้อค่ะพี่น้องหดให้เปียกถึงข้างล่างเลยเพราะถ้าเฮาจะฮู้ได้จังไดว่าความชื้นเฮาเนี่ยเฮาเพียงพอหรือบ่ 50-60% นะคะพี่น้องให้เปียกให้เบิดเลยถ้าเฮาจะอยากฮู้เนี่ยเฮาต้องเอามือจกค่ะพี่น้องอุ้ยจกพุ่นนะขวดเบิ่งข้างล่างข้างใต้สุดเลยเด้อค่ะพี่น้องคนงานแล้ว
โอเคครับ
ได้ละบ่คนงาน
จกเบิ่งแล้วครับเปียกอยู่ครับข้างล่างครับ
ได้อยู่เนาะ
ครับครับ
บีบเบิ่งแล้วน้ำบ่ย่อยแม่นบ่
ย่อยงามือนิดนึงครับ
<laughs> โอเคได้อยู่
ครับ
ได้เรียบร้อยเด้อ
ครับผม
นี่ค่ะถ้าเฮาเอามือ
ครับ
กวดเบิ่งข้างล่างจนสุดพื้นเขาแล้วเขาเปียกจนสุดแล้วก็โอเคได้ละค่ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาได้หดน้ำให้เปียกแล้วเรียบร้อยแล้วสาวยูก็จะมาเอาจุลินทรีย์ที่สาวยูได้ตักมาเมื่อกี้นี่ค่ะเดี๋ยวผสมแล้วก็จะหดอีกเทื่อนึงเนาะค่ะซอยในการย่อยกันหลายๆตัวนะคะพี่น้อง สาวยูก็จะใส่ซ้ำถังหน่อยนี่ค่ะ ใส่หนึ่งบรดเนาะค่ะ อ้าย น้ำหมักจุลินทรีย์ที่สาวอยู่ผสมกับน้ำก็ได้หดแล้วเรียบร้อยค่ะ ก็ ถ้าเป็นน้ำหมักไตรโคเดอร์มาแบบน้ำเนาะค่ะพี่น้อง จุดเด่นของเขาก็คือเขาจะเป็นจุลินทรีย์ชั้นดีเลยค่ะพี่น้องอย่างที่สาวอยู่ได้เว้าไปในคลิปที่แล้วนะคะ เป็นจุลินทรีย์ชั้นดีที่เขาไปทำลายพวกจุลินทรีย์ที่เขาจะมาเฮ็ดให้เกิดพวกโรคพืชรากเน่าโคนเน่าพวกนี้ค่ะแล้วก็เฮ็ดให้พืชเฮาเนี่ยเจริญเติบโตได้เร็วค่ะ แล้วก็เป็น น้ำหมักอีกตัวหนึ่งคือจุลินทรีย์จาวปวกจุลินทรีย์จาวปวกเนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือเขาจะไปซอยย่อยสลายพวกอินทรีย์วัตถุต่างๆก็คือ เปรียบเทียบง่ายๆค่ะพี่น้อง ให้เห็นภาพเนาะค่ะก็คือปวกที่เขากัดกินไม้เฮาไปย่อยสลายไม้ลำต้นใหญ่ๆอะค่ะไม้เขาจะกัดกินไปเรื่อยๆย่อยให้มันละเอียดเลยคือกันค่ะตัวนี้เขาจะมาย่อยสลายพวกอินทรีย์วัตถุต่างๆที่อยู่ในดินของเฮาย่อยสลายได้เร็วขึ้นแล้วการหมักในดินเนี่ยก็จะได้เร็วขึ้นเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะหลังจากที่สาวอยู่ได้ใส่น้ำหมักจุลินทรีย์หดแล้วเรียบร้อยก็เฮาก็จะเอาฟางคลุมนะคะ ก็คือเก่าค่ะคนงานเฮาก็มีอยู่ผู้เดียวค่ะ <laughs> จะรับเพิ่มก็คือสิบ่ได้หรอกเนาะค่ะ <laughs> อ้าวเฮ็ดดีๆคนงาน คลุมฟางเลยค่ะพี่น้องคลุมฟางเพื่อหยังค่ะคลุมฟางเพื่อว่า คลุมความชื้นหน้าดินเนาะค่ะแห่งหน้าร้อนช่วงนี้ค่ะคลุมฟางไว้แล้วแล้วก็ต้องหดน้ำซุมื้อเด้อค่ะพี่น้องหดน้ำเพื่อเพิ่มความชื้นให้เขาจุลินทรีย์เขาจะได้ทำงานได้ไวขึ้นค่ะเพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ยเขามักความชื้นคลุมให้ทั่วเลย คนงาน
เฮ็ดดีบ่ครับเจครับเฮ็ดดีบ่
เฮ็ดดีค่ะคนงานคนนี้เฮ็ดดีเด้ บ่ขาดตกบกพร่องเด้ คนงานคนนี้คุมให้ดีเลยเด้อ อย่าให้ขาดเด้ นี่นี่ ฝั่งนี้นำนี่
ครับครับ
เอ๊ะ คุมให้ทั่วเลย มื้อแลงนี่ละ
ครับครับครับ
บ่แม่นอีหยังเด้ มื้อแลงนี่ มิดซีรีโกนคอกๆ <laughs> พอเฮาคุมฟางแล้วก็หดน้ำซุมื้อ หดเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย 1 เดือนค่ะพี่น้อง 1 เดือน เฮาก็มาเช็คเบิ่ง หรือว่าถ้าเฮาอยากปลูกเร็วกว่าหั้น เฮาก็วิธีการเช็คก็คือเอามือนี่ล่ะค่ะ จกเบิ่งแหย่เบิ่งข้างใต้เนาะค่ะพี่น้อง <laughs> จก เพิ่นว่า จกเบิ่งแหย่เบิ่งข้างใต้มือนี่ จิ้มลงไปเบิ่ง ถ้าข้างใต้เพิ่นยังมีความร้อนอยู่ เฮาก็จะปลูกผักบ่ได้ค่ะ เพราะว่าเวลาเฮาปลูกผักไปแล้ว ความร้อนข้างล่างมันก็จะไปลวกฮากผักเฮาค่ะ แล้วก็ผักเฮามันก็จะตาย จะบ่ใหญ่เนาะค่ะ ถ้าจิ้มลงไปแล้ว ข้างใต้ดินเพิ่นเย็น เฮาก็ปลูกผักได้เลย บ่ถึง 1 เดือนก็ได้ หรือถ้าจะให้ดีอะ 1 เดือนขึ้นไป หรือแฮ่งโดนแฮ่งดีค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเฮาสังเกตจากแปลงผักเฮาเนี่ยที่เฮาหมักเนี่ย มีต้นไม้เกิดขึ้น หรือว่ามีต้นข้าวต้นไม้ต้นหญ้าเกิดขึ้นน่ะ คือปลูกได้ แต่ว่าให้ดีก็คือเช็คคือสาวอยู่ว่าล่ะค่ะ จกเบิ่ง เอามือจิ้มเบิ่งลึกๆ ข้างใต้เพิ่น ถ้าเฮาจิ้มลงไปในดินแล้วยังมีความร้อนอยู่ กะยังปลูกบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง นี่ก็จะให้คนงานคุมให้เบิดเลยค่ะ เอ้ย แล้วเราบ่คนงานอย่าซ่าเด้
ครับ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
เอ๊ะ คุมความชื้น เพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อนเนาะค่ะพี่น้อง คุมไว้แล้วกะหดมื้อละเทื่อเด้อค่ะพี่น้อง บ่จำเป็นต้องเป็นเวลาใดดอกค่ะ กะขอให้เป็นมื้อละเทื่อ อ้าว หดน้ำ หดน้ำ หดน้ำให้เฟืองเพิ่นเปียกอีกรอบนึง กะเสร็จสิ้นวิธีขบวนการที่สาวอยู่ได้เฮ็ดแล้วเรียบร้อยนะคะ คุมฟางเพิ่นไว้แล้วกะจะหดน้ำเพิ่นซุมื้อ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นขั้นตอนของจุลินทรีย์แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ให้จุลินทรีย์เพิ่นทำงานของเพิ่นไปเนาะค่ะ แล้วแปลงต่อๆไป แปลง 2 แปลง 3 โอ้ย คนงานนี่ก็คือยุ่งแท้ว่า เป็นตาเตเนาะ <laughs> คนงานนี่แหม บล็อกที่ 2 บล็อกที่ 3 บล็อกที่ 4 สาวอยู่ก็จะ เดี๋ยวเอาผสมดินให้บ่าวต้อมผสมดิน
โอเคครับ หัวบัวมันตันไหมจังได๋ <laughs> มันบ่ออกไหม มันตันไหม
เจ้าก็แหย่มันตั๊วเนาะ แต่อย่างอื่นคือจะแหย่เป็นอยู่
แหย่บ่
เออ หาไม้มาแหย่ <laughs> โอ้ เออ แหย่ออก โอ้ย คนงานนี่ต้องให้บอกทุกขั้นตอน เดี๋ยวแปลงถัดๆไปสาวอยู่ก็จะเฮ็ดคือจั่งแปลงแรกที่เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆจนกว่าจะสุดเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่าแปลงพู้นทางพุ้น สาวอยู่กะดินกะหมักบ่พอเนาะค่ะ เดี๋ยวจะให้บ่าวต้อมผสมอีก ผสมบ่พอก็จะผสมไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะหมัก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 ไปเรื่อยๆนี่ล่ะค่ะ ถ้าเกิดว่าสาวอยู่เช็คเบิ่งดินแล้วพร้อมปลูกมื้อใดเดี๋ยวก็จะถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะว่าเฮาจะได้เริ่มการปลูกผักแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงค่ะว่าคลิปหน้าเนี่ยสาวอยู่จะมีอีหยังลงสู่พี่น้องเบิ่งนะคะพี่น้อง สาวยูก็ขอฝากในเด้อค่ะพี่น้อง ฝากครอบครัวน้อยๆของพวกเฮาแล้วก็ฝากพี่น้องอุดหนุน อุดหนุนหยังวะติค่ะพี่น้อง อุดหนุนในการเบิ่งคลิปของสาวยูในเด้อค่ะ ว่าสาวยูเนี่ยจะมีคลิปอีหยังแต่ละมื้อลงสู่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ 1 วันพันเรื่องของสาวยูเนาะค่ะ <laughs> เวียกในสวนเฮาก็ค่อยๆเฮ็ดไปเนาะค่ะ มีหลากหลายเลยค่ะ ที่จะเฮ็ดมีแต่แนวสิเฮ็ด แต่ว่าก็ค่อยเรียงลำดับเอาว่าเฮาสมควรจะเฮ็ดอันใดก่อนมาก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่อยเฮ็ดกันไป บ้านเฮาบ่ต้องเร่งรีบค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้ามาพ้อกันใหม่เนาะค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย